ให้ดู ให้ดูอ่ะปูผมสีเขียว <laughs> หญ้า ปูผมสีเขียวนู่นไปยนู่นเลย โอ้ยให้ดูหญ้ามันขึ้น ไม่ได้ฉีดยา ดูโอ้ย สีเขียวไปหมด ปูผมสีเขียวเลยอ๋อ ยามขึ้น นู่นบ้านลูกสาวนู่นเดี๋ยวไปนู่น ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ฉีดยามัน ไปทางนู้น โอ้ยังไง เขียวปึ๊ดไปหมดโอ้โหดูหญ้าดิ ดูหญ้าสิ ไม่อยากจะพูดเลย นี่แต่ฝนยั่วๆดีๆยาวกว่านี้ ดูหญ้าสิ นี่หน้าฝน ตกมายั่วหญ้า ฟ้า ออกอันนี้ไม่รู้รถจะเยอะ เบื่อบนถนน หญ้าเยอะ ปั่นไปมันซื้นนี่ ปั่นไปมันซื้นนี่ ตัดหญ้า วันศุกร์ อุ้ยไม่อยากจะเดินบนถนน ไม่อยากจะเดินบนถนนนก รถ หญ้าเยอะ เหรียญ มีหลานชายไปนอนวัด เล็กไปเรียนแล้วเลยเนี่ย แสงเงินแสงทอง แสงเงินแสงทอง นี่ดอก หางนกยุงใช่ไหม สีเหลือง มีสีส้มสีแสด หางนกยุงต้นเล็ก ดอกเล็ก นี่ ต้นเล็ก เดินเรื่อยๆ เดินเรื่อยๆไม่มีคลิปหลง ไม่มีคลิปหลงออกเดินเอาโก้ ใครเนาะมา ไปที่บ้านหรือเปล่า ไม่มีคลิปหลงก็เดินเรื่อยๆ โก้ไปสระกันไหม ไปสระกันไหมโก้ โก้ไปสระกันไหม เนี่ย เยี่ยมตรงแล้วมึงเนี่ย อุ้ย เดินก็ขัดเข่า อยากจะเดินไกลๆ ไปให้ถึง ขัดขาขัดเข่า อะไรก็ไม่รู้ เขียวไปหมด เขียวไปหมดทาง กี่ทีแล้ว และคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า